โอเค วันนี้เลิกงานช้ามากเลยฮะ ก็เดี๋ยว ไปวิ่งสวนเบญจกิติกันนะครับ ไม่รู้จะวิ่งได้กี่โลเพราะตอนนี้แบบเครียดมากเลย เครียดโหหลายเรื่องประดังมากๆเลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเครียดเนี่ย จะวิ่งได้สักกี่โลกันนะครับ ผมเคยบอกเอาไว้ในหลายๆวิดีโอใช่ไหมครับว่า วิ่งมันช่วยคลายเครียดได้ เดี๋ยววันนี้จะพิสูจน์ให้ดูว่า มันช่วยคลายเครียดได้จริงหรือเปล่านะเพราะว่า ตอนนี้โคตรเครียดเลย คือเครียดจากทั้งเรื่องงาน แล้วก็ เรื่องส่วนตัวก็มีนะครับ ก็ มันหลายๆเรื่องมาประดังกันวันนี้แล้วแบบ เครียดโอ้มันเครียดมาก ก็เลยอ่ะ ลองวิ่งดูทีเนี้ยเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าเครียดแบบเนี้ย มันจะ วิ่งได้กี่โล แล้วก็ มันจะสุดที่เท่าไหร่นะ แล้วก็ พอวิ่งเสร็จปุ๊บ มันจะหายเครียดไหม ลองดูแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ หน้าสวนเบญจกิติแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ แต่ก็มีเปิดทางให้วิ่งได้บ้างนะครับผมก็ เดี๋ยวเราต้อง เข้าไปจุดสแกนก่อนนะ แล้วก็ เช็คอินนะครับ มันจะมีบางส่วนที่ก่อสร้างครึ่งหนึ่งนะ ก็เราก็วิ่งแค่ครึ่งเดียว แต่ว่าครึ่งนั้นผมจะวิ่งที่เลนเป็นเลนจักรยานด้วยนะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะ เดี๋ยวถอดแมสก่อน ถอดสมาร์ทนะแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งที่แบบว่า เป็นเลนที่จักรยานนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาปิดอยู่นะครับ ซึ่งวิ่งเลนจักรยานมันโอเคตรงที่ว่า มันไม่ค่อยมีคนครับ ก็จะลดความเสี่ยงไปได้อีกเนาะช่วงตอนนี้ช่วงโควิดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำอะไรบ้างวะ อ๋อ เก็บแมส <laughs> นะ วันนี้คนไม่ค่อย เยอะนะครับ แต่เดี๋ยวดึกๆคงเยอะแหละเพราะช่วงนี้ตอน6 โมงเย็นแล้ว ตอนนี้ประมาณ6 โมง หน่อยๆนะ เนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาวิ่งเลนจักรยานก่อนนะครับ ตรงนี้คือเลนจักรยานแหละแต่ว่า ช่วงนี้เขาปิด เพราะว่ามันไม่ครบลูปเขาก็เลยให้มาวิ่งแทนได้นะ คือ ตอนนี้คือกำลังอยู่ในช่วงแบบว่า ทดลอง Hoka Carbon X ด้วยนะ Carbon X2 ดูว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะ ก็จัดว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยว จัดหูฟังก่อนจัดหูฟังก่อน โอ้โหตรงนี้สวยว่ะ เฮ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย เนี่ยวิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยจะทำเวลาได้นะครับนี่ ตรงนี้สวยคือดอกมันสีชมพูชมพูอะ นี่สวยไหมสวยไหม โคตรสวยเลยนะ เดี๋ยวไม่ครบลูปเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะครับ ไป มุมด้านซ้ายของเบญจกิติอ่ะมันก็จะเป็นตึก พบค่ำบรรยากาศพบค่ำนะ สวยดีสวยดี เนี่ยที่ผมบอกคือมันก็จะมีเนิน ต่างๆรากไม้สูงๆนะแล้วก็แบบ มันวิ่งเทรลได้มันฝึกได้ มันฝึกการวางเท้าการลงเท้าได้ มันอาจจะไม่ใช่การแบบว่า แบบ เข่าสูงๆฝึกกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยแต่ว่ามันฝึกการลงเท้าดีเหลือเกินนะ เดี๋ยวเราวิ่งตัดทางนิดนึงนะ เสียงนกเสียงนก จริงๆตรงนี้ไม่ใช่เลนจักรยานแล้วแหละ ตรงนี้ถือว่าเป็นทางเทรลนะ เลนจักรยานมันก็คือตรงนู้น ผมตัดเข้าให้ ทุกคนดูว่า เนี่ยมันก็เทรลได้เว้ย นี่มุมนี้สวยมากครับ ดู โอ้ย จริงๆถ้า เอารองเท้าวิ่งเทรลมา ก็วิ่งแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้ Carbon X2 <laughs> ไม่ได้ นะ วิ่งอ้อมนิดนึง นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ในนี้ยังมีเมอร์ไลออนด้วยนี่เป็นไง เมอร์ไลออนมีพวงมาลัยด้วยว่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปชม พระพุทธรูป ที่ นักวิ่งทุกคนต้องมา สักการะ ที่สวนเบญจกิตินี้ครับ นี่ครับ สวย ผมไม่แน่ใจว่า นามของ พระพุทธรูปองค์นี้ชื่ออะไรนะ ไม่เคยอ่านเลย แล้วก็ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยว่าชื่ออะไรนะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะ ครับ ไปต่อครับ วันนี้หลักๆนะครับ ก็คงจะวิ่งโซน2แหละเพราะว่า คงจะวิ่งเร็วไม่ไหวอะ วิ่งเร็วแล้วมันแบบ น่าจะเหนื่อยและหมดพลัง คือแค่ เรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็เครียดพออยู่แล้วนะ นี่โหแบบเนี่ยชอบ ผมชอบเขาตรงนี้ครับ ตัดเทลแล้วหน่อยเนี่ยเหมือนขึ้นเขาแบบขึ้นเนินย่อมๆ เนี่ย เราก็จะเห็นหลายๆมุมเนาะ เนาะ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  เนาะ ก็ จนมา สุดตรงนี้แหละนะครับ แล้วผมก็จะวิ่งตรงนู้นนิดนึง แล้วก็วนกลับเท่านั้นเองดังนี้คือ สวนเบญจกิติ เดี๋ยวก็ จะมาดู แล้วกันว่า วันนี้จะได้วิ่งได้กี่โลนะครับ โอเคครับ ก่อนกลับจาก การซ้อมวิ่งวันนี้ครับ ก็ มา กราบขอพร พระพุทธรูปที่ สวน เบญจกิตินะครับ นี่ พระพุทธวิสุทธิมงคลนะครับ สวยมากเลยครับ โอเคเนาะ ก็ สรุปวันนี้ก็คือว่า ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวไปหาที่ สว่างๆหน่อยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็ เดินพักหน่อยแล้วกันตอนนี้ผมวิ่งมาได้ 14.5 โลครับ 14.5 โลก็คือว่า จากที่ทำงานตรงอโศกนะครับ วิ่งมายาวๆที่สวนเบญจกิติ วิ่งที่สวนเบญจกิติ5 รอบครึ่ง เพราะว่า วันนี้กะว่าถ้าจะวิ่งกลับบ้าน Cityrun ก็เอาให้ถึง20 โลพอดีนะครับผมก็ น่าจะได้นะ วันนี้ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเครียดมากนะครับก่อนวิ่งแต่พอ เราใช้เพลงฟังแล้วก็ เรา ตัดไปเลยอ่ะต้องพูดว่า ผมสามารถตัดเรื่องกังวลไปได้เลยอ่ะ ก็ได้นะ วิ่งยาวๆเรื่อยๆวันนี้จะบอกว่า10 โลแรกวิ่งเป็นขนมเลยไม่เหนื่อย ก็แปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็มาแบบว่ารู้สึกว่าเจ็บอาการแบบว่า เจ็บอาการรองช้ำฝ่าเท้านิดๆหน่อยๆตอนนี้ก็ยังเจ็บนิดๆนิดเดียวเองจริงๆแล้ว ถ้าวันอื่นที่วิ่งแบบว่า 12-13 โลขนาดนี้นะ เจ็บชิบหายเลยแหละแต่วันนี้ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่วันนี้สมาธิไปอยู่กับ ฟังเพลงใช้เพลงนี่แหละแบบว่า มาตัดความเครียดทั้งหมดไปแล้วก็ จังหวะวิ่งคือ ก้าวเนิบๆนะครับก้าวเนิบๆแล้วก็ก้าวแบบ เรื่อยๆเพจจริงๆแล้วต้องบอกว่าเพจที่ผมใช้ประมาณ7ต้นๆ7ต้นๆซึ่งมันอยู่ระหว่างโซน2ปลายๆกับโซน3ต้นๆ ก็จริงๆแล้วตอนแรกกะจะ วิ่งโซน2ใช่ไหม ก็ลองคิดดูเองมันเครียดอ่ะมันก็ไม่ได้หรอกวิ่งวิ่งไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้นะครับ ก็วิ่งแม่งไปเลยนะครับผมตามจังหวะเพลงเอา ก็โอเคนะ ให้ดูวิว สวนเบญจกิติช่วงนี้ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาปิด 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มนะแบบว่า มันช่วงเนี้ยเนาะ แต่ที่เนี่ย ไม่ค่อยมีคนดี ผมชอบนะ คือ จริงๆอ่ะเขาต้องวิ่งวนรอบใช่ไหมแต่ว่าตรงนู้นอ่ะ เขาก่อสร้างอยู่ ก็เลย อะไรไม่ได้โอ้ยมุมนี้สวยมากเลย มุมนี้สวยมากขอถ่ายรูปหน่อยนะกันนะครับ รูปสวยไหมนี่ มุมนี้เลยนะครับผมเนี่ยแหละถ้าใครอยากจะมา วิ่งก็ เบญจกิตินะครับสวนเบญจกิติอยู่ตรง สถานีรถไฟฟ้าอโศกนะครับผมแล้วก็ ตัดเดินมานิดเดียวแหละเดินมาสัก 200-300 เมตรได้นะครับก็จะเจอ นี่แหละปากทางเข้าสวนไปทางรัชดานะ มาทางถนนรัชดาภิเษกนะครับ เนาะ สวย โอเค ก็เดี๋ยว ถือว่าโอกาสวิ่งกลับบ้านแล้วแหละ ก็เป็น Cityrun แล้วแหละนะครับผม Cityrun ก็เคยๆแหละ สุขุมวิทนะครับ ประมาณ6กิโล เนาะ โอเค ไปละ โอเค ถึงบ้านแล้วครับ ก็ ทำได้นะ เครียดๆแล้วมาวิ่งเนี่ยก็ ดีเหมือนกันนะครับ มัน คือเราต้องตัดความเครียดลงไปอ่ะแล้วก็ เนี่ยได้20กิโลครับ20กิโล2ชั่วโมง27เพจ 7.23 นะครับ ไม่ได้เอาอะไรเลย เพราะว่า ก็แค่วิ่งเนาะ คือ เพจก็ประมาณเนี้ย 7.23 นะครับ มีเร็วมีช้า heart rate 147 นะ กลางๆนะครับ กลางๆไม่ได้เอาอะไรเลยนะ <laughs> เนอะน่าจะมีแค่นี้แหละ โซน3ลึกๆเลยเนาะก็ ถามว่าเครียดแล้วมาวิ่งดีไหม ก็ดีครับ มันก็ได้ปลดปล่อยอารมณ์ไป ด้วยนะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เอาจริงถามบอกตรงๆวันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ หายใจ กำลังสวยๆเลย แต่ว่า เรื่องขาล้าไปนะครับ ก็ยังต้องซ้อมอีกเยอะเนาะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาถึงตรงนี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะ ไปดีกว่า บ๊ายบายจ้ะ